ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรล่างกันนะครับคลิปนี้ ก็คราวที่แล้วให้เด่นล่างไป สูตรนี้ที่ได้เก้าครับหลุดนะครับ ก็จะมีสูตรนี้ครับ ใช้หลักแสนบวกห้า ก็จะได้ สิบสามครับได้สามบวกเพิ่มไปสองแต้มเป็นเลขห้านะครับก็เข้าที่เลขสามนะครับรางวัลออกสาม สองนะครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรนี้ต่อนะครับเราจะมีสูตรใหม่อีกสองสูตรนะครับ อันนี้สูตรตำราไม่ใช่ ก็นี่ครับผลงานลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาครับเข้า เจ็ดสองครับสำหรับคนที่ติดตามเพจใน Facebook หรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ครับจะได้ชุดนี้ ก็ รางวัลลาวออก อะไรนะสองแปดเก้าล่างเจ็ดสองครับก็เข้าครับ ก็ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปครับเลขลาว มาดูรัฐบาลไทยดีกว่าครับ รัฐบาลไทยสูตรเก่านะครับก็หลักแสนบวกห้านะครับ ดูสูตรนี้ครับ แสนบวกห้านะครับ ก็ย้อนดูหน่อยนะครับ เริ่มจากวันนี้นะครับ หลักแสนครับเลขเจ็ดบวกห้าครับได้สิบสองครับ บวกเพิ่มสองแต้มครับ แล้วก็ได้ <coughs> เลขสี่นะครับ รางวัลออกสอง สามครับเลขสองเข้านะครับ งวดต่อมาครับแสนบวกห้านะครับ ก็ได้สิบสามครับ เลขสามครับบวกเพิ่มสองแต้มนะครับ ก็ได้เลขห้านะครับ รางวัลออกห้า หนึ่งนะครับเลขห้าเข้านะครับ งวดต่อมาครับหลักแสนบวกห้าครับห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ครับ บวกเพิ่มสองแต้มเท่ากับสองครับ รางวัลออกห้า ศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้านะครับ งวดต่อมาครับหลักแสนบวกห้าครับเลขแปด แปดบวกห้าได้สิบสามครับเราก็ได้สามกับห้านะครับ รางวัลออกห้า สี่นะครับเลขห้าเข้านะครับ งวดต่อมาครับแปดบวกห้านะครับก็ได้สามกับห้า รางวัลออกสาม สองครับเลขเลขสามเข้านะครับ งวดนี้ครับ หลัก แสนครับเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าครับได้สิบสองครับ แล้วก็ได้สองกับสี่ครับ <coughs> สูตรที่สองครับสูตรที่สองเราใช้ หลักแสนครับบวกหลักสิบล่างครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองครับ สูตรนี้บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ ได้สองกับสามครับ ก็ผลรางวัลออกสอง สามครับเข้าทั้งสองตัวเลยครับ งวดต่อมาครับหลักแสนครับบวกสิบล่างครับแปดบวกสองได้สิบนะครับแล้วก็ได้ศูนย์กับหนึ่ง รางวัลออกห้า หนึ่งนะครับประกบชุดเข้านะครับห้า หนึ่ง งวดต่อมาครับ หลักแสนครับบวกหลักสิบล่าง หลักแสนเลขห้า สิบล่างเลขห้าครับเราก็ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ <coughs> รางวัลออกห้า ศูนย์นะครับ ก็ ชนกันที่เลขศูนย์นะครับสองสูตรนี้ งวดต่อมาครับ แปดบวกห้านะครับ ได้สิบสามครับ แล้วก็ได้สามกับสี่นะครับ ผลรางวัลออกห้า สี่นะครับประกบชุดเข้านะครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนครับเลขแปด แปดบวกห้าได้ได้สิบสามครับ แล้วก็ได้ สามกับสี่แล้วครับ ก็ประกบชุดไม่เข้าครับชนที่เลขสามนะครับ งวดนี้ครับ หลักแสนเลขเจ็ดครับบวกเลขหลักสิบ ล่างครับ เจ็ดบวกสามได้สิบครับแล้วก็ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามเราใช้ หลักหมื่นสามครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งสิบล่าง หนึ่งครั้งนะครับ ไม่มีบวกคงที่นะครับ สาม สามเป็นเก้าครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกห้าได้สิบสามครับ สูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับ ก็ชนกันครับ กับสูตรนี้ ละวันออก สอง สามนะครับ ก็จับวินแล้วเข้านะครับ เมื่อต่อมาครับ ศูนย์บวกกันได้ก็ได้ศูนย์นะครับสามครั้งได้ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดครับ ได้เลขหนึ่งครับตัวเดียว รางวัลออกห้า หนึ่งนะครับ นี่ครับชนกับสูตรนี้ เข้านะครับ งวดต่อมาครับสาม ห้า สิบห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกห้าก็ได้สิบ เราก็ได้เลขศูนย์ครับ รางวัลออกห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ชนกันสาม สามสูตรเลย งวดต่อมาครับ สี่ สาม สิบสองครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ครับได้เลขสี่ รางวัลออกห้า สี่นะครับ สี่เข้านะครับ งวดต่อมาครับ หนึ่ง สามครั้งก็ได้สามครับสามบวกสี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองครับได้เลขสองตัวเดียว รางวัลออกสาม สองนะครับนี่ครับประกบชุดเข้านะครับ สองสูตรนี้ชนที่สามก็ประกบตัวเดียวเลยครับสามสอง มาดูงวดล่าสุดนะครับ สาม ห้า สิบห้าครับห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดครับ ตัวเดียวครับได้เลขหนึ่ง นี่ครับชนสองสูตรนี้ครับ ทีนี้ครับก็มาจับกับ นี่ครับสอง กับสูตรนี้ <coughs> เราก็จะได้ที่ เดี๋ยวผมจับหมดกันนะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ แล้วก็สี่ หนึ่ง แล้วก็ใครกันใครกันไว้ก็ได้นะครับหนึ่ง หนึ่ง เผื่อสูตรนี้หลุด หนึ่ง หนึ่งกับ หนึ่ง ศูนย์ <coughs> วันที่ หนึ่งทับศูนย์สี่ทับ สองห้า หกแปดครับ <coughs> ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าในความมั่นใจของผมผมก็ มั่นใจนะครับว่า ใช้คำว่ามั่นใจเลย มั่นใจที่ไรครับ เอาแล้วนะ ลองดูครับเผื่อมานะครับ นี่ครับ เน้นที่ ชุดนี้แล้วกันครับ ก็ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ใครไม่เห็นก็ เลื่อนดูนะครับ ลองดูครับ เลข เลขล่างนะครับเลขล่าง สอง หนึ่งกับสี่ หนึ่งนี่ผมเน้นนะครับ ถ้าใครจับหมดก็ ทุนเยอะก็จับหมดก็ได้ครับ ก็ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับขอบคุณที่ติดตามกันครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ